เจ๊ซื้ออะไรไปยุ่งเอาของเขาไหม ซื้ออะไรจ๊ะ
ซื้อหมูจ้ะ
ซื้อหมูหมูอะไรอ่ะ
หมูหมา
เหรอ เอาพ่อเลี้ยง พ่อเลี้ยงซื้ออะไรครับพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงเลี้ยงพ่อดูอย่างเดียวครับงบหมดครับพี่น้อง
ดูอย่างเดียว นอกมาขี้หนูโอ้คิวก็มี
เบิดงบเบิดงบ
คิว
ค่ะหมอเฮ็ดกินฮะ เจ้าหมอเฮ็ดกินน่ะ
ผักปักรู้เอามาผักปัก
อ๋อมีคือยังมาว่าลักเตี้ยเนี่ยมันไป
อ๋อก็กำอังกฤษเหรอ
นั่นเราแค่มาเสียง
อ๋อคิวเขียน เลี้ยงผักกาดครับเลี้ยงผักกาด
มีผักน้อยค่ะ
นี่เป็น
เสียของอินกะนั่นเป็นเขาลดบันนู้นมาคนลด
โอ้หมาหน้าวะ เขาถาม
เอาไหมพี่ใหญ่
อะไรครับ
เอาไหมครับเสีย
มันคืออะไร
ไอ้นี่ คุณเอื้อนยังก่อนนี่
บอกหูคือกันแน่
อ๋อ
อันนี้ซีแสบ
หันละอันนั้นน่ะซี เขาชอบกินมัน
แก 50ไม่มี
เดี๋ยวไปไว้ในรถ
อันนี้50 บาท อันนี้50 50
ก็เอาเต้ของ40 บาท
แต่อันนี้นี่มันจะมี5แกนเฉย
กล่อง
เอาละอันนั้นใหญ่
แล้วแต่กัน
เอาไว้ในรถจะกลิ่นหอมหายเมาอ่ะ
เมา
หอมขนาดเนี้ยลองดูพอแรก
นั่นน่ะ
น้ำมันขึ้นก่อน
มีน้ำเยอะไหม
เยอะค่ะ
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวเลยเนาะ
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวกว่ามะนาวหอม
อ๋อไหนก็ได้
มะนาวอีก
เอาเลยกล่อง
เอากล่องนี้เลยเอากล่องนี้
เอากล่องนี้
ทั้งสี่ทั้งแสนนะ
ตั้งคือตั้งแสนตั้งโลกเนี่ย
ไม่ขาดใจดีทั้งใจดีทั้งสวยน่ารัก
ใช่แล้วค่ะ
ได้เนาะมีแฟนยัง
ยังไม่มีค่ะ
เอาไหมคนขายช่วยอ่ะ
มันไรเรื่องเด้อจีน
น้องขอย น้องขอย
เอาไว้นานนะ ได้มันแช่
ของน้องนี่มดไปเมินละไอ้ของน้องใหญ่เลยนี่เห็น
นั่นของน้องใหญ่
ซื้อลูก
ก็ใส่เยอะ
ยังคุยก่อน
เขาได้ซื้อมาแต่
ไปตีน้อง
เฮ้ยทุกคนดูนี่อันนี้เหมือนแตงโมเลยอ่ะ ใช่โอ้ยทางที่ดูนู่น
เจเอาอะไรวะ
ช่วยแม่อยู่
ช่วยแม่อยู่เหรอเอาดี
จะข้าม
ให้น้องพรด้วยดิ น้องพรเอาด้วยหนึ่งอัน
กระโดดถุงกระโดดถุงกระโดดถุง เนี่ย
โอ้ยที่วางเยอะแยะแม่ง
นะ
มาอ่ะ
ห้ามห้ามห้าม
มียังเสียง
ออกไปอ่ะ
เอาเยอะอยู่
หนวดนี่สู้สักนะ
จับติดคนเลยอ่ะ
เออป้อเลย นับได้นะ
ตั้งเหนือบนเนินนำนะอันเหลือง
แม่มีไหน
ใหญ่อ่ะ
เออพวกอะไรเหลืองๆนะ
เอาใหญ่ๆสนัดเดียง
ใหญ่ มาตุตินะ กันไหนน้องเนี่ย
เออ22โอยแล้วปะ เรือเอาหวยแคมๆนะ เออกันนะใหญ่รับหน้ากันนะ อยู่ใกล้ๆกันโอเคเดี๋ยวแป๊บมาเอาถ่ายรูปไว้ว่า
ทำหัวได้ยังไง โอ้โหอ่ะ
โอเคครับย้อนพิเศษนี่4ลูกด้วยนะ ถ้าไม่อยากมาเพิ่มเป็น2ลูกแล้ว ผมเดี๋ยวเอาไว้ เหตุการณ์จอมกูวันเผยเคยกินแล้วเนาะ <laughs> กินนู้นเคยเบื่อเยอะ
ไม่น่ามากินเตียงหรือไม่นะ
เยี่ยวติ๊กเนี่ยพวกเตียง
ปลาเราไม่กว่าเอาดิเดียวเฮียมันแหละ
คำโจเลยกูมันไม่อยู่ใส่ ขาแม่ไง
โอนฮะ
เอามาเที่ยวส่ง
เอออันนี้ไปบิดดู
มันหนักนี่นะ
อันนี้ก็มันพี่ได้
อ๋อกำยัดอยู่พี่ไอ้
อย่าดูอ่ะ
เออหมดยาเลย
โถงมันหมออยาก
สองก้อยเนี่ย
นี่เป็นผลผลิตของแตงนะครับ แตงกวานะครับ แตงไร่นั่นเองนะครับก็นี่ก็เป็นผลผลิตของเพื่อนนะครับ ส่วนเพื่อนก็ มาช่วยอุดหนุนนะครับ เพื่อที่จะไปฝากญาติพี่น้องที่บ้านนั่นเอง
ยังอีหรอ
ช่องหอยนี่น่ะเขาเมียนกาด้วย
อร่อย
เอามาเนี่ยเขาสูงที่ละ
ซีรีส์2แล้ว
มือก็ย้อนหวยย้อนเปิ้นอ่ะ